คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับสำหรับเกม mir four หรือ mir four เนี่ยนะครับ พอเรา เล่นไปเนี่ยเราแนะนำตัวละครไปเนี่ยแอดแนะนำตัวละครไปแล้วทั้งสี่ตัวครบหมดแล้วนะครับ อ่าทั้งเป็น อ่ะอะไรอ่ะเอาตัวแรกเลยแล้วกัน เนี่ยทั้งเป็นตัวนี้นะครับเป็นคนหอกนะครับคนหอกก็แนะนำไปแล้วเล่นไปได้เลเวลสิบแล้วแล้วก็มาเซียนเต่าใช่ไหมครับ เซียนเต่าแล้วก็ไปแม่มด นะแม่มดนะครับจากแม่มดแล้วก็ตัวสุดท้ายที่แอดแนะนำไปก็ก็จะเป็น ตัวนี้ใช่ไหมฮะนี่เป็นนักรบครับนักรบดาบแล้วก็แอดก็เลยเล่นตัวนี้เรื่อยยาวไปหน่อยหนึ่งกลายเป็นตอนนี้เลเวล อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับกลายเป็นว่าตัวนี้เลเวลดำนำโด่งไปเลยเลเวลยี่สิบสี่ก็เลย เอออ่ะงั้นเอาตัวนี้เล่นไปเลยก่อนนะครับเล่นตัวนี้ไปก่อนส่วนตัวละครที่ห้ายังไม่มานะครับ ก็เท่าที่หาข้อมูลมาคร่าวๆว่าจะเป็นตัวละครที่ใช้หน้าไม้เป็นตัวละครหญิงนะครับใช้หน้าไม้ตัวนี้แอดก็ไปปรับแต่งตัวละครมาแล้วนะครับ ก็ใส่ ผ้าคลุมจากสีแดงก็เปลี่ยนเป็นผ้าคลุมลาย ลายเสือดำน้ำเงินนะครับนี่นะฮะ ชุดก็เป็นสีเขียว แล้วก็อาวุธก็อัพอัพนะครับจากดาบขึ้นสนิมเคลอะๆนะครับก็เลยพัฒนามาเป็นอาวุธขวาน นะเป็นอาวุธขวานแล้วนะครับ ทำไปถึงเลเวลสองแล้วด้วยนะฮะนี่ฮะตัวนี้แล้วก็ ไปดูมาแล้วเอาเข้าเกมก่อนดีกว่าเข้าเกมกันดีกว่าเข้าไปเลยนะครับแตะที่เริ่มเกม เราเลือกตัวละครตัวไหนเราก็แตะที่ตัวนั้นนะครับแล้วก็เริ่มเกมเข้ามาก็จะมาเจอ เอ่ออันนี้เป็นองค์หญิงนะครับเป็นองค์หญิง ชอนปานะครับองค์หญิงชอนปา เป็น น่าจะเป็นนางเอกตัวละครนำเรื่องเลยนะครับสวยงามน่ารักนะครับ ก็ไปค้นดูแล้วทีแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นเกมจีนเพราะตัวหนังสือเป็นภาษาจีนเป็นหลัก แต่ดูไปดูมาปรากฏว่าเป็นของเกาหลีครับ สังเกตว่าชื่อก็จะเป็นชื่อสไตล์เกาหลีนะฮะแล้วก็ นอกจากชื่อสไตล์เกาหลีแล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเกาหลีก็จริงเออชื่อของเกมของเกาหลีก็จริงแต่เขาใช้ ภาษาเนี่ยสี่สี่แบบก็เป็นเกาเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษและอะไรอีกสองแบบจำไม่ได้นะครับเป็นสี่สี่ภาษาเนี่ยฮะ ก็ เราเข้าเกมมาเนี่ยครั้งสุดท้ายเราอยู่ตรงไหนตัวละครก็จะยืนอยู่ที่เดิมนะครับก่อนที่เราจะออกจากเกมไปนะครับ ทีนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ย ครั้งสุดท้ายนี่นะครับเรา เปิดเก็บอันนี้เก็บสมุนไพรอยู่นะครับเนี่ยเราแตะตรงนี้นะครับตัวละครเราก็จะเก็บสมุนไพรของเราไป เนี่ยเก็บสมุนไพรแบบออโต้เลยนะครับ นี่ฮะ เปิดตรงนี้นะครับเปิดตัวนี้ไว้นะครับตัวละครเราจะเก็บสมุนไพรแบบออโต้เลย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวสีที่มันชัดๆหน่อยนะครับนี่ฮะเปิดสมุนไพรแบบ auto เลยตอนนี้ตัวละครเรากำลังเก็บอยู่นะสังเกตว่า เห็นไหมครับจะมีแถบสีวิ่งแถบสีเขียววิ่งวิ่งวิ่งพอแถบสีเขียวแล้วมีตัวเลขแปดวินาทีถอยหลังเจ็ด หก ห้า สี่ สามพอศูนย์วินาทีมันก็จะขึ้นมีรางวัลขึ้นตรงนี้ครับ ว่าเราเก็บได้อะไรเนี่ยได้แล้วครับได้รับสมุนไพรมาหนึ่งรายการ นะฮะ นี่เลย นี่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็การเก็บเก็บของตรงนี้เก็บสมุนไพรเก็บตรงนี้เก็บได้ ตรงนี้มันมียี่สิบสี่ชิ้น กอสมุนไพรมีกอใหญ่กอเล็กครับถ้ากอกอใหญ่ก็เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเป็นกอใหญ่เนี่ยครับนี่นี่เป็นสมุนไพรกอใหญ่ที่เพื่อนคนนี้เราไปขุดอยู่เนี่ยก็จะได้สามสิบหกชิ้นสีเขียวแต่ของเรานี่เป็นกอสีพื้นๆนะก็จะได้ยี่สิบสี่ชิ้น นะก็ไม่เป็นไรมันหมดแล้วเดี๋ยวก็ไปที่อื่นเยอะแยะนะครับ เนี่ย คือลักษณะของการเล่นของเกม mir four เนี่ย การเดินเรื่องหลักๆก็คือ quest หลักอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลย quest หลัก อ้าว นี่ครับ quest หลักอยู่ตรงนี้นะครับแตะให้ดูนี่นี่นี่ quest หลักอยู่ตรงนี้นี่แป๊บนี่นะครับ quest หลักที่เป็น ตรงวงวงวงกลมแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนี่นะครับนี่นะครับก็มีแสงแวบแวบแวบนี่คือ quest หลักครับ quest หลักแต่ว่า quest หลักเนี่ยพอเราทำไปเริ่มต้นเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เลเวลเราจะดันไม่ไหวนะครับเลเวลตัวละครเราคือตรงนี้นะครับนี่นะครับ เลเวลตัวละครเราเนี่ยเลเวลยี่สิบสี่มีพลังลบ หมื่นสามเนี่ยแต่เราดัน quest ไม่ไหว นะฮะพอเราดัน quest หลักตรงนี้ไม่ไหวเนี่ย เราก็จะไปต่อไม่ได้นะฮะไปก็ไปต่อไม่ได้เข้าไปก็จะมีการตายกลับมาตายกลับมาเสียเวลาครับเพราะฉะนั้น การเดินหน้าเดินเรื่องดำเนินเรื่องของเกมด้วยเป้าหมายคือ quest หลักเนี่ยแต่ว่าการที่จะเดิน quest หลักไปได้ ลุล่วงทะลุลุโปร่งไปได้ด้วยดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยครับ มันขึ้นอยู่กับ ตัวละครของเรานี่เองตัวละครของเราเนี่ยเนี่ยฮะก็คือละครตัวละครของเราก็คือตรงนี้นะครับตัวละครของเราเนี่ยเลเวลเลเวลเป็นยังไงตอนนี้ของแอดเลเวลยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเลเวลยี่สิบสี่พลังลบหมื่นสามกว่าเนี่ย นะฮะมันไม่พอมันต้องเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มีพลังร่างกายสีแดง เห็นไหมครับสีแดงนะครับ เนี่ย แถบสีแดงเนี่ยพลังร่างกายเนี่ยหรือหรือพวกเกมเมอร์เขาจะเรียกว่าเลือดเนี่ยเลือดเนี่ยมีแค่หมื่นสามหมื่นสามมันน้อยไปนะครับ แล้วก็พลังเวทมาหน้าเนี่ยมาหน้าที่เป็นแถบสีน้ำเงินเนี่ย มีแค่พันสามนี่ก็ก็น้อยไปอ่ะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด นะฮะสู้เขาสู้อะไรไม่ทันไรเลยหมดแล้วถ้าตีมอนก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าไปที่เนี่ยเจอกรณีเราไปทำเลเวลอย่างเงี้ยไปเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งๆเนี่ยเราดันไม่ไหวก็เพราะตรงนี้เองนะครับเพราะตรงนี้เองวิธีการก็คือเราก็จะต้องพัฒนาตัวละครเราให้ให้มันแกร่งขึ้นวิธีการพัฒนาตัวละครเราแกร่งขึ้นก็เข้าไปตรงนี้ นะง่ายสุดก็คือเข้าไปตรงสัญลักษณ์รูป รูปกระเป๋านะครับ รูป N เนี่ยตัว N ง่ายๆเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับ นะ พัฒนาตัวละครเราง่ายเนี่ยเห็นไหมครับอันดับแรกเลยก็ไปดูว่าตัวละครของเราเนี่ย อาวุธใส่หรือยัง เสื้อเกราะมีหรือยัง นี่นะครับ เสื้อเกราะมีหรือยัง อ่า กุงเกงอ่ากางเกงนะครับกางเกงหรือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างกางเกง เกราะช่วงล่างอ่าเขาเรียกว่าเกราะช่วงล่างนะครับ เกราะช่วงล่างเกราะช่วงบน แล้วก็เกราะแขน เกราะแขนแล้วก็ รองเท้าเกราะเท้านะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเครื่องประดับมันมีสามอย่างนะครับ เครื่องประดับมีสามรายการมีสร้อย มี อะไรเนี่ย มีกำไล มีแหวนนะฮะ เนี่ยถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้ใส่ครบหมด นะครบหมด แล้วอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีอยู่สองสองแบบนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มีสองแบบคืออุปกรณ์ที่เป็นสีเทา เป็นอุปกรณ์ normal เลยพื้นฐานเลยห่วยแตกนะพูดง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมากากเอ่อที่เรียกว่าเกมเกมเมอร์เกมเมอร์ก็ชอบเรียกว่ากากนะครับ เป็นอาวุธกาก นะฮะเป็นเครื่องป้องกันก็เป็นแบบกากนะฮะนี่เป็นกากก็มีทางเดียวก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับ เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นขั้นขั้นต่ำเลยควรจะหา อุปกรณ์ที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะฮะสีเขียวเนี่ยคือเป็นขั้นต่ำสุดแล้วที่ขึ้นมาในเกรดดีหน่อยนะต่ำสุดแล้วนะครับ นะฮะ นี่อย่างของของแอดนี่ใส่ไปแล้วสีเขียวเกือบหมดแล้วเหลืออีกสองรายการที่ยังไม่ได้อยู่เนี่ยฮะยังทำไม่ไหวก็อันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์สวมใส่นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ นี่ฮะ ขั้นที่หนึ่งก็คือ อุปกรณ์สวมใส่ต้องมีครบนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือนี่อุปกรณ์นะครับ ขั้นที่หนึ่งในการพัฒนาตัวละครก็คืออุปกรณ์นะฮะ เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์เนี่ยเราก็ไปดูว่า อุปกรณ์เรามีอะไรที่มันใหม่ไหมอันนี้เลเวลสองใช่ไหมครับ อุปกรณ์อันนี้ใช้มีคำว่า equip อยู่นี่แสดงว่าอุปกรณ์กำลังสวมใส่นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเลย equip เนี่ยเป็นสวมใส่นะฮะ equip ส่วนอุปกรณ์ที่ ที่ไม่มีคำว่า equip เนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่มี equip เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ได้สวมใส่ ไม่ได้สวมใส่แต่เราดูแล้วว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่คุณภาพต่ำกว่า ต่ำกว่าที่เราสวมใส่คือที่เราสวมใส่อยู่เนี่ยมันดีกว่าใช่ไหมเอาเลือกของที่ดีที่สุดขึ้นไปใส่ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องระวังอย่างหนึ่งคือ อุปกรณ์ที่มีรูปตาชั่งอยู่ตรงมุมบนซ้ายนี่นะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่มีรูปตาชั่งอยู่บนมุมซ้าย อย่าขายอย่าไปทิ้งนะครับ เก็บไว้ วันหน้าเราจะเอามันไปวางนะขายในตลาด ขายเป็นเหรียญทองนะครับ เก็บไว้ขายเป็นเหรียญทองนะ อย่าไปทิ้งครับ เก็บเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนมียิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอ่ะเสร็จแล้ว อันดับต่อไปเราก็มาดูที่สองนะครับ ถัดจาก อุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ ถัดจากอุปกรณ์ไปก็เป็น อ่ะโทษทีแต่แตะทิ้งไปอีกเป็นอันนี้ครับเป็นอันนี้ เนี่ยเอาเรียงไปทีละอันเลยนะครับเอามาดูทีละอย่าง อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มอุปกรณ์เหมือนกัน แต่เป็นอุปกรณ์พวกวัสดุ นะวัสดุที่จะเป็นต้องใช้นะฮะ อะไรที่มีตัวทีเอ่อตัวรูปคันชั่ง อย่าลืมนะครับ อย่าขายนะครับ แล้วก็อันที่เป็นสีสีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินนี่เป็น เป็นอะไรของดีขั้นที่สองสูงจากสีเขียวนะ สีเขียวนี่ สีเอ่อสีเทานี่แย่สุดเลยเป็นพื้นฐานเลยเป็น normal นะครับ จาก normal มาดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นสีเขียว จากสีเขียวแล้วก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ดีขึ้นไปอีกนะครับ จากสีน้ำเงินก็ไปสีต่อๆไปเป็นสีแดงสีอะไรเนี่ยก็ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ อย่าไปขายนะครับ อย่าไปขายส่งเดชเก็บไว้นะครับ แล้วอุปกรณ์พวกนี้จำเป็นในการพัฒนาตัวละครเราทุกชิ้นเลยนะฮะนี่ก็จำเป็นนะนี่ก็จำเป็น นี่ก็จำเป็น นี่เกล็ดมังกรนี่ก็จำเป็นนะครับ อันนี้ก็จำเป็นเนี่ยเหล็กชั้นดีนี่ก็จำเป็นนะฮะ นี่ก็จำเป็นจำเป็นหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นทุกรายการเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ เก็บไว้นะครับ นี่พามาดูเฉยๆนะครับ ต่อไปนะครับอันที่สามนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เออเอาเดี๋ยวโทษทีต้องอ่ะอันที่สามนะครับ อันนี้นะครับ นะอันที่หนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่เรียงใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เป็นห้าอ่ะเดี๋ยวเราดูอันที่อันที่สามนะครับ แตะเลย อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อ่าหินอะไรเนี่ยลองแตะดูก็ได้นะครับ หินปีศาจชั้นดีแห่งการเพ่งจิตเห็นไหมครับ หินปีศาจชั้นดีแห่งการเพ่งจิต เนี่ยนะฮะรายละเอียดอยู่ในนี้ครับ อ่านดูนะครับ ต้องอ่านนะครับ ต้องอ่านรายละเอียดอยู่ในนี้นี่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีเมนูรวมศิลาเวทที่มาที่มานี่คือถ้าเราจะไปหานะแชร์เราไม่ค่อยได้ใช้คัมภีร์โบราณนี่ก็ยังไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปหาของชิ้นนี้เราจะไปหาที่ไหน ให้เราแตะตรงที่มานี่นะครับ แตะตรงที่มาเอาลองแตะดูนะครับ แตะตรงที่มาปั๊บเขาก็จะบอกว่าที่มาของ ไอหินปีศาจเมื่อกี้เนี้ย มาจากไหนบ้าง ก็มาจากจัตุรัสเวทมนต์นะฮะ นี่เลย มาจากจัตุรัสเวทมนต์ หนึ่ง เอฟ นะครับ แต่ถ้าจะไปเข้าไปหาเนี่ยพลังร่างกายของเราเนี่ย พลังพลังเขาเรียกอะไร พลังลบของเราเนี่ยจะต้อง หนึ่งหมื่นสองร้อย เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าไปที่ชั้นที่สองจะต้องเป็น สองหมื่นแปดพัน ชั้นที่สามก็เนี่ยขึ้นไปเรื่อยชั้นที่สี่ ถ้าพลังเราน้อยกว่านี้ เสียเวลาครับ เข้าไปก็โดนพวกบรรดา นักเลงหัวไม้ทั้งหลายแหละตบพัวเรียบร้อยตายเสียเวลานะครับ แล้วก็มา ยอดเขาลึกลับอันล่างนี้ครับลองแตะดูนะครับอันนี้ยอดเขาลึกลับแล้วก็ไปเปิดกล่องแล้วก็ไปหาซื้อในตลาดอ่ะลองดูนะครับยอดเขาลึกลับเนี่ยก็จะมีอีก หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ แกะเปิดกล่องก็จะมีหีบสมบัติกับ เอ่อเปิดที่หีบสมบัตินี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็มีกล่องแพ็กเกจเนี่ยฮะเนี่ย แล้วก็ไปตลาดเนี่ยเข้าไปเดินตลาด นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้ใช้ตรงนี้นะครับแต่ช่วงใหม่ๆเนี่ยยังยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็ทำ quest ทำ quest ไปแล้วก็พัฒนาตัวละครไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอ่ะกากบาทไป อันต่อไปที่เป็นรูป มือมือสัตว์นะครับ รูปมือสัตว์อันนี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์นะครับก็แตะเข้าไป สมุดฝึกลัทธิปีศาจเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จะมีที่มามีการผสมได้ต่อไปต้องใช้ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ใช้ก็ยังไม่ต้องไปอ่านมากครับเดี๋ยวก็จะปวดหัวเพราะมันเยอะครับมันเยอะมากเลย เนี่ยฮะอันนี้เป็นเศษคริสตัลแห่งการทำลายเนี่ย เนี่ยฮะก็รายละเอียดเป็นอย่างนี้เรายังไม่ได้ใช้ก็ข้ามๆไปก่อนในตัวนี้ค่อยๆเล่นไปศึกษาไปครับสุดท้าย ขวาสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกของจิปาถะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นน้ำยา นะ จิปาถะก็จะเป็นอะไรน้ำยาเติมพลังนะยาแดงครับเติมพลังยารักษาแผลนะครับแล้วก็ยาฟ้านี่เติมเวทมนต์นะครับเนี่ย และอย่างอื่นนี่ก็พวกเป็นป้ายพวกป้ายทั้งหลายแหล่นะครับ เนี่ยพวกป้าย อ่ะพวกป้ายทั้งหลายแหล่นะครับนี่พวกป้ายนะครับจากป้ายก็มา เนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มป้ายนะครับนี่ จากกลุ่มป้ายก็จะมาพวกอะไรอ่ะพวกพวกยาเม็ด นะฮะ พวกยาเม็ดพวกไอ้ตรงนี้อะไรนะ เป็นเหมือนราชสารเลยนะคล้ายๆเป็นเป็น อ่ะแตะต้องแตะเข้าไปดูนะครับแตะเข้าไปดูแล้วจะรู้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปแตะแล้วก็เป็นหีบนะฮะพวกหีบหีบก็เปิดแล้วมีสมบัตินะฮะ อยากรู้อะไรก็แตะครับแตะปั๊บ ตั๋วเพิ่มความเร็วอ๋อใช้ได้ห้านาทีนี่ครับ นี่นะฮะ ยังอ่ะก็กากบาทออกไปนะครับนี่ อยากจะรู้อะไรแล้วก็แตะนะครับนี่แตะปั๊บนี่คือสมุดรายชื่อแห่งการระ ระลึกเนี่ยเนี่ยฮะเรายังไม่ได้ใช้ก็ข้ามๆไปก่อนนะไม่งั้นเยอะปวดหัวนะครับส่วนข้อมูล เรามาดูด้านซ้ายบนนะครับข้อมูลแล้วก็ศิลาปีศาจเราไปดูนะครับ ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลก็เป็นข้อมูลตัวละครเราเนี่ยนะครับข้อมูลตัวละครเรา เหมือนไปดู status นะฮะเนี่ย status ตัวละครเรานี่นะครับ เนี่ยฮะเท่าไหร่อะไรแล้วก็อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยค่าเริ่มต้น อะไรเท่าไหร่นะครับเราอยู่ใน clan ชื่ออะไร พอพอเลเวลสิบต้องสมัคร clan นะครับเข้าไปเราจะไปรับของสำคัญที่ใช้ในการพัฒนาตัวละครจากใน clan ได้ด้วย clan กับ guild ก็อันเดียวกันนะครับ นะแล้วก็ skill ของเราเนี่ยฮะ skill ของเราที่เราเรียนมาแล้วก็จะเปิดส่วนที่ยังไม่ได้เรียนก็จะเป็นสีเทานะฮะ เนี่ยครับ นี่ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับก็มีวิญญาณ วิญญาณนั้นแล้วเรามีวิญญาณมังกรอยู่อันเดียวเองนะแล้วมีการฝึกซ้อม ขั้นที่สองครับมีนี่แล้วก็ข้างล่างมีมีการจัดอันดับมีเลเวลมีการพลังค่อยๆไปครับค่อยๆค่อยๆเล่นไปเรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แล้วก็มีเมนูสร้างตรงนี้ถ้าเราจะสร้างอาวุธสร้างชุดเกราะให้ตัวเองแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสร้างครับเปลือง นะครับเปลืองก็ประมาณเอาไปดูศิลาปีศาจที่ซ้ายบนนะครับ เนี่ยศิลาปีศาจก็คือตรงนี้นะครับ ศิลาปีศาจเนี่ยตรงนี้ก็หมายความว่าเราจะเอาไปใส่ไปในนี้นี่นะครับนี่นี่นี่ แต่ละสีก็ใส่ไปแต่ละช่องไอช่องที่มันติดกุญแจนี่แสดงเขายังไม่เปิดเราก็ยังใส่อะไรไม่ได้นะครับ นี่นะครับอันที่มันมีบอกว่า equip เนี่ยคือมันใส่อยู่แล้ว นะใส่อยู่แล้วอันที่ไม่มี equip ก็คือไม่ได้ใส่ มันไม่ได้ใส่แต่มันซ้ำซ้ำก็ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปขายทิ้งนะครับ อย่าไปขายทิ้งนะครับเก็บเอาไว้เอาไว้ใส่สมุดนะครับเอาไว้ใส่สมุดบันทึกนะเพื่อจะไปรับของรางวัลนะครับ นะอันนี้คือหน้าดูตัวละครนะฮะมีแค่นี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอวิธีการพัฒนาตัวละครขั้นต่อไป หลังจากที่เราดูตัวละครแล้วการใส่อุปกรณ์นี่เป็นการพัฒนาตัวละครขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งคือใส่อุปกรณ์นะครับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่เรื่องเดียวก่อนนะครับ ใส่อุปกรณ์โดยเปลี่ยนจากสีเทาให้เป็นสีเขียวก่อนให้ได้พยายามใส่ให้ครบทุกชิ้นครับนี่คือขั้นที่หนึ่งของการพัฒนาคุณภาพตัวละครของเรา ให้มีพลังลบสูงๆนะครับนี่ มีพลังลบสูงๆมีพลังชีวิตสีแดงสูงๆพลังเวทมาหน้าสีฟ้าสีน้ำเงินนะสูงๆหน่อย เพื่อว่าเราจะได้ผ่าน quest หลักได้ไกลๆนะครับได้ไกลๆนะครับ และตรงนี้มันเป็น safe zone นี่ก็คือจะไม่มีใครมาตีเรานะครับไม่มีการตีกันทุกอย่างอยู่กันด้วยความสงบผาสุกต่างคนต่างหาอุปกรณ์นะ ยังไม่มีไม่มีการตีกันเขาเรียกว่า safe zone นะครับและตัวละครเราก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเราตั้งไว้ก็คือสันติเราไม่ตีกับใคร สันติเราไม่ตีกับใครนะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการพัฒนาตัวละครขั้นที่หนึ่งนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่ไม่ถนัดเรื่องเกมแล้วจะมาเริ่มเล่นเกมนี้เพื่อหวังว่าจะมาเก็บเหรียญนะฮะ ผมอาแอดคิดว่า น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะเล่นยากมากครับแล้วใช้เวลาเนี่ยฮะเนี่ยแอดลุยมาสองวันแล้วเนี่ย สองวันก็กลางวันนี้ก็เปิดเก็บของเปิดเก็บเลเวลเนี่ยฟาร์มของฟาร์มเลเวลยาวไปค่อนวันน่ะ นะฮะ มันยังเพิ่งได้แค่เลเวลยี่สิบสี่เลย จะจะไป เข้าไปเอาของไปขายในตลาดได้ไปเก็บไอเหรียญ Dark Steel ได้เนี่ย เข้าไปในในเขาเรียกในหุบเขาไปขุดไปขุดทำเหมือง Dark Steel เนี่ยต้องเลเวลสี่สิบเนี่ย เพราะนั้นเกมนี้ดูแล้วจะเหมาะสำหรับเกมเมอร์มือฉมังเฉียบๆทั้งหลายที่เป็นเซียนเกมอยู่แล้ว เปิดทางให้เอาเหรียญในเกมนี้ออกไปขายเป็นเงินบาทได้ นะฮะ น่าจะเป็นแนวนั้นมากกว่าครับ แต่อย่างกรณีเซียนเราแค่ จะมาหวังว่าเอาเกมนี้มาเก็บเหรียญ แอดคิดว่าไปขุดไปเคลมเนี่ยคุ้มค่าเวลามากกว่าครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราลงทุนด้วยเวลานะครับ เราลงทุนด้วยเวลา ถ้าไม่ชอบเกมจริงๆอ่ะ แอดคิดว่า อย่ามาขุดด้วยเกมเลยครับ โน่นไปขุดด้วยเว็บขุดดีกว่าครับ ไป no limit ไป no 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 limit timer อะไรเนี่ยฮะ ไป holy ไปอะไรนู่นดีกว่าครับ ไปเอาเว็บขุดเว็บเคลมทางนู้นดีกว่านะครับ ชัวร์กว่าเยอะนะฮะ ใช้เวลาไม่มากเราจะได้เหรียญเยอะกว่านี้มากมายนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำในการพัฒนาตัวละครขั้นที่หนึ่งเท่านี้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ยาวครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเล่นเกมนะครับ ก็ โชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ